ทุกคนเราเล่นเกมคุณยายกันนี่ไม่ได้หรอก เราต้อง เล่นอันอื่นนะครับ จะเล่นอันไหนดีเนาะ อันไหนดี เฮ้ย เขาปรับมุมกล้องนะ
คุณเพชรแท้
เขาปรับมุมกล้องมามา กลับไม่ได้ด้วยว่ะ
ผมคือร้อยตำรวจเอก
เราจะมาเล่นเกมนี้
ออกตัวมาสืบคดีการเสียชีวิตของเจ้าของคฤหาสน์นี้
ไม่เอาดีกว่า
แล้วคุณไม่ใช่ทายาท
ทุกคนอาจจะงงว่ามันบ้าหรือเปล่าวะ แต่ขออย่าด่าผมเลยครับ
พ่อบ้านชาวต่างชาติของคฤหาสน์
เล่น อาร์ พี โอ มัน ที่ผมบอกว่ามันยากนะครับ
และนี่
แต่ผมก็อยากพอเล่นได้อยู่นะ
สายสืบของผมเอง
เออ อปาซี ตอนนั้นวัน โอเค เราจะมาเล่นเกม ครูคนนี้นะครับ หรือว่า ครูโง่ ทำครูมันโง่ นี่ครูโง่มากเลย นี่ครูอ้วนครูอ้วนครูอ้วนไว้ครูอ้วน อ้วนน้ำนม อือหือ โทรศัพท์ร่วง ทำไมจอขาดสภาพเป็นแบบนี้วะ เออ งงวะ โอ้โห ถ้าผมมีคอมเดี๋ยวผมทำคลิปแบบในคอมให้ดูนะครับ นี่คอมผมที่พ่อผมให้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่คอมตัวดำๆเนี่ยที่พ่อจะให้ ไม่เล่นแล้ว โหลดนานเกิน ว่าจันติงกาลีกอดิโอดิโอ งงเลยเพลงที่ผมร้อง แป๊บนะครับขอตัวกลับมาแล้วครับ เมื่อกี้ผมรีเซ็ตเครื่อง เล่นเกมนี้นะครับ คุณครูอ้วนหน้าเป๋ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนอะ
พี่ชายได้กำกับละครแล้ว ดีใจด้วยนะ
ไม่เอาคุณ เธอไปกดยาก
ละครเนี่ย
ไม่อยากเล่นยากเลย ไม่ชอบเล่นยาก ขอ